เอาละครับกราบสวัสดีแม่เอาบองปะโอนเด็กโนสโรโนสเรดบาทพบกับผมเช่นเคยนะขมาชมอโอมวันนี้เราอยู่กับทุนหกสิบแปดบาทนะทุกคนนะจะปังหรือจะพังนะทุกคนเรามารับชมกันเลยดีกว่ามาผมปัดเบ็ดไปสี่บาทก่อนแป๊บนึง ไปกดเทอร์โบ มาไอ้หนุ่มเคมาโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องวายไหม ไม่ไม่มาหัวม่วงสวยๆยังไงต่อครับผมยังไงต่อยังไงต่ออืมสิบมาสวยครับหัวเขียวแทนสองมาไหมไม่มาเจมาแทนโอเคไม่เป็นไรเคมาต่อปังเข้าไปผมวายมาอีกมีลุ้นไหมปังเข้าไปผมสามสิบสองบาทยังไงต่อครับผมเจปังโอ้โหเต็มจอเลยว่ายี่สิบแปดบาทหัวเขียวพอมาพอปังโอ้โหสองร้อยหกสิบแปดบาทแค่เปิดหัวก็เดือดกันแล้วนะ โอ้โห เปิดหัวก็เดือดกันแล้วนะสามร้อยห้าสิบสี่บาทนะเต็มเต็มเลย โอ้ ยอมเลยวะเฮ้ย วันนี้ผมมากับดวงชัวร์ๆวันนี้ผมมากับดวงมากับดวงมากับดวง เคสวยงามครับยังไงต่อครับผม เจมาหัวฟ้าแถวแรกมาดินี่มาเฮ้ยหัวเขียวมาแทนโอเคไม่ไม่มีปัญหาเออืมเอขาดแถวแรกว่ะ สิบมาแถวแรกไม่มาไม่เฮียเพิ่มเบ็ดที่แปดมา เพิ่มเบ็ดแม่งเลยสวยงามอีกยังไงต่อเคมาไหมไม่มาเลื่อนไปถึงช่องเหยียดเค ยังเหนื่อยผมบอกเลย วันนี้ผมโคตรเหนื่อยและโคตรเพลียอากาศก็โคตรร้อน เออเมื่อคืนเหมือนเดิมกินเหล้ามาเมา เมาตื่นสาย ยับแรงเสียการเสียงานหมดอืม เอมา เอ้ยเฮียเอขาดแถวสามไปว่ะเจมาโอเคสวยงามพอแต่ว่าได้หักล้างกันอยู่เออหัวเขียวมาสิบเก้าบาท เพิ่ม bet ที่เอ้ย โอ้โห scatter เพิ่ม bet ที่สิบสองก็ scatter แม่งเลย หืม สวยๆ หัวเขียวต้อนรับสกราชด้วยหัวเขียว แล้วก็ยังไงต่อครับผม ยังไงต่อมาไหม มาไหม โอ้โหเต็มจอไปดีหกสิบสองบาทสี่สิบสตางค์เต็มจอไปดีครับ มีเรื่องให้เครียดมากมายแต่ว่าเราอันนี้ผมได้เงินผมก็หายเครียดแล้วเออ แปดสิบสองบาท อือสิบมาหัวเขียวแถวแรก ไม่มาว่ะเฮ้ยหัวเขียวแถวแรกต้องมาแล้วอืมลุ้นแต่หัวเขียวอะไรไม่มาแถวแรก ยังยับเคมาโอเคสิบแถวสิบแถวสามไม่มาเว้ย อืมเจไปปังผมหนึ่งร้อยบาทโอ้โหหัวเขียวต่อยปังไว้แล้วเข้าไว้นะเนี่ยเออเข้าไว้ด้วยนี่เห็นไหม แต่ว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยสองร้อยสิบหกบาท มา ต่อเจมาสวยงามตามท้องเรื่องยังไงต่อครับผม ไม่มาไม่เป็นไร มาเราดูรางวัลรวมเลยหกร้อยสิบสองบาทนะทุกคนนะเออ ไปต่อไปต่อเพิ่มเป็นก่อนแป๊บนึง ไป สิบหกบาท มา ซื้อแม่งเลย โอเคไปลุย ลุยกันเลยดีกว่าอย่ารอช้า ปังอุ้ยนึกว่าปังแล้วเชี่ยอุตส่าห์ปังแล้ว นิ่งตอนนี้จะนิ่งไหมนี่ เอ๊ะ ซื้อฟรีไม่ปังว่ะ ได้น้อยได้น้อย เราควรทบทวนใหม่นะ สิบมาปังผมเจ็ดสิบหกบาท เจไหมโอ้โหเจมาโอ้โห วาย เจโอ้โหหลายตัวเลยหนึ่งร้อยสิบสองบาทเนาะเน้นเน้นเนื้อเนื้อเน้นเน้นเออ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทครับผม อืมสี่ร้อยสามสิบสองครับสวยๆนะทุกคน โอ้ยซื้อฟรีนี่เนาะ อืมนิ่งกริป มา โอเค free spin อีกโอ้ แตกใน แตกในเน้นๆมาดูมาดูแตกในลูกนี้ดีกว่าผมว่าเดือดแน่ๆแตกในนี่คูณสิบสี่ไปแล้วนะ เดือดไหม เดือดไหมล่ะ จะเดือดไม่เดือดจะเดือดไม่เดือดจะเดือดไม่เดือดนิ่งนิ่งเฮียฟรีก็ฟรีจริงๆ โอ้โหเฮ้ยเข้าเข้าซ้ำอีกไหมนี่ อย่าว่าเธอเหตุการณ์มันซ้ำรอยอย่าว่าเหตุการณ์มันซ้ำรอยไม่ซ้ำรอยแปดสิบเก้าบาท เจมาปังผมร้อยยี่สิบแปดบาทโอ้โห แม่ อีกสามครั้งโอ้หัวฟ้ามาห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทเริ่มกระเตื้องมาหัวเขียวดิเออนี่สามร้อยแปดสิบสี่ยังไงต่อครับผมเจมาปังผมสามสิบห้าบาท มาต่อหัวเขียวเออนี่ก็สองร้อยสามสิบวายเข้าอีกอะไรช่วยไหมปังครับผมสี่สิบเอ็ดบาทมามามาสันสู้มาให้ลูกสันแง่ ไม่ได้ตามเป้า พันสองร้อยหกสิบเจ็ดบาท ได้เป็นพันก็โอเคแล้วนะทุกคนนะทุนแค่หลักสิบนะอืมได้เท่าไหร่ก็เอานะทุกคน เท่าไหร่ก็เอา มา สองร้อยยี่สิบเจ็ดละครั้งสุดท้าย นี่จบละจบจบไปเลยเฮ้ยโอ้โหเย็ดเคเต็มจอว่ะ เย็ดเค โอ้โหช็อตสุดท้าย เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ บาท มายังไงวะ โอ้โห เก้าพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะทุกคนนะ โอ้ทิ้งท้ายกันแบบได้โคตรโหดเลยงั้นผมพอดีกว่านะทุกคนนะผมพอเลยดีกว่าบวกมา เก้าพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว อ่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ช่องกะเมสล็อตเด้อสำหรับวันนี้ผมโอ้โหเกือบหมื่นอีกแค่สองร้อยกว่าบาทอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็หมื่นละ ผมขมาชมโองก็ขอลากันไปก่อนนะทุกคนนะเออหมื่นอีกละ สวยๆบ๊ายบายจุ๊บๆ